สวัสดีครับแฟนๆดิสนีย์แล้วก็พิกซาร์ทุกคนนะครับผมพุฒ พุฒิชัยเกษตรศิลป์นะครับก็พากย์เสียงเป็นซ็อกส์นะครับในภาพยนตร์ Disney and Pixar นะครับ Lightyear Buzz Lightyear ครับ ดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มาพากย์เสียงนะครับคนส่วนใหญ่จะชอบแล้วก็ติดตามภาพยนตร์แอนิเมชันของ Disney แล้วก็ Pixar อยู่แล้วนะครับอย่างตัวพุฒเองเนี่ยก็เป็นแฟน Disney มานะครับจนถึงปัจจุบันก็ดูมาหลายเรื่องมากโดยเฉพาะ Toy Story นี่คือโอ้โห4ภาคจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ 27 ปีแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องบอกตรงนี้เลยครับว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้มาร่วมงานนะครับกับทาง Disney นะครับถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่เยี่ยมยอดมากๆให้กับพุฒเลยครับ เป็นครั้งแรกของพุฒเลยนะครับในการที่ได้มาพากย์เสียงนะครับซึ่งพุฒก็พากย์เสียงเป็นซ็อกส์นะครับซ็อกก็เป็นหุ่นยนต์แมวคู่ใจนะครับของบัซไลท์เยียร์นะครับเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับที่จะมาสร้างสีสันนะครับให้กับเรื่องนี้เป็นตัวละครที่ต้องบอกว่ามีพลังเยอะมากสามารถเรียกรอยยิ้มจากทุกคนได้แน่นอนและผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะต้องตกหลุมรักเจ้าซ็อกส์อย่างแน่นอนนะครับ ความยากก็คือมีเรื่องของการดัดเสียงด้วยที่จะไม่ใช่เสียงของที่พุฒใช้อยู่ในตอนนี้สำหรับเสียงที่เป็นซ็อกส์ในเรื่องก็จะมีเป็นเสียงหุ่นยนต์ที่ต้องบอกเลยว่าการทำเสียงตัวเองเป็นหุ่นยนต์นี่มันยากมากเลยนะครับ คือต้องบอกว่าเหมือนเราได้เป็นแมวจริงๆเลยอะในวันที่เราพากย์เราก็จะต้องมี แมวเสียงเพลงแมวมันจะมี ซ็อกส์กับ บัสเนี่ยเขาเป็นคู่หูที่ขาดกันไม่ได้ในวันที่บัสรู้สึกว่าอ่อนแอแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครหรือว่า มองไปทางไหนก็ไม่เห็นทางออกเลยอ่ะแต่การที่มีหุ่นยนต์แมวที่ชื่อว่าเจ้าซ็อกส์เนี่ยบางทีมันเหมือนกับจะไม่ช่วยอะไรนะแต่จริงๆแล้วมันช่วยมันมีความเก่งของมันอยู่นะครับเป็นสิ่งที่เขาทั้งคู่ขาดกันและกันไม่ได้ครับผม อย่างแรกเลยครับคือที่ชาร์จแบตเพราะว่าผมเป็นหุ่นยนต์ไงเมียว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 เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีที่ชาร์จแบตผมก็ ช่วยบัสไม่ได้อย่างที่สองผมขอเตรียมอะไหล่สำคัญสำคัญนะครับบางส่วนของผมไปแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนขึ้นไปตะลุยอวกาศเราก็มี action กันด้วยแล้วก็อย่างสุดท้ายที่อยากจะเอาขึ้นไปนะครับก็ขอติดกล้องถ่ายรูปขึ้นไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไปเก็บภาพบนอวกาศกับบัสครับผม ห้ามพลาดจริง ๆ นะครับสำหรับแฟน ๆ ของ Toy Story นะครับที่หลงรักแล้วก็โตกันมากับ Buzz Lightyear นะครับคือทุกคนก็จะได้รู้จักกับ Buzz Lightyear นะครับในมุมที่ไม่เคยมีใครได้รู้มาก่อนนะครับในแบบฉบับที่ไม่ใช่ของเล่นนะครับอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับแต่ว่าเป็นบทบาทนะครับของนักบินอวกาศจริง ๆ นะครับที่จะต้องเผชิญแล้วก็ต่อสู้นะฮะกับเซิร์กนะครับเจ้าจอมวายร้าย และถ้าเกิดว่าใครที่เป็นทาสแมวเหมือนพุฒนะครับก็จะต้องตกหลุมรักนะครับเจ้าตัวละครตัวใหม่อย่างซ็อกซ์อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็นอกจากนี้ที่สำคัญนะครับทุกคนจะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ต่างๆนะฮะตลอดทั้งเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของมิตรภาพ แล้วก็แง่คิดดีๆนะครับตามแบบฉบับของพิกซ่านะครับที่ผมมั่นใจว่าจะเรียกทั้งเสียงหัวเราะ แล้วก็น้ำตาจากทุกคนได้อย่างแน่นอนครับ ฝากผลงานการพากย์เสียงของผมกับบทบาทของ Sox ใน Disney and Pixar Lightyear Buzz Lightyear ด้วยนะครับ เป็นงานที่ผมตั้งใจแล้วก็ภูมิใจมาก ๆ เมียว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 อยากให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เจอกัน 16 มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ